อร่อยครับทุกคนครับ อร่อยมาก แต่มันชิ้นใหญ่แล้วหาชิ้นเล็กๆอะ ว้าว สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมมาร์คชิกกะว่าวนะครับ พาทุกคนมาทานยำสไบนางนะครับ หรือสามร้อยกีบใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เห็นเขาทำคลิปเยอะแยะน่ากินดีก็ลองดู เมื่อกี้ทำน้ำยำไปแล้วนะ เรามาราดน้ำยำกัน
Huh?
ว้าว
Oh my god.
นะฮะราดน้ำยำราดให้หมดเลย โอ้ย โรยนะครับ วันนี้เน้นผักนิดหน่อยนะฮะ อืมช้อนไม่มีนะครับ ช้อนมาแล้ว เข้ามาดูภาพใกล้ๆเข้าดูภาพใกล้ๆ นี่ ว้าว โอเค อร่อย ลำบากนิดนึงนะฮะ ทำเองกินเอง อืม อร่อย ยำสไบนาง หากินเองที่บ้านนะ อันนี้หนึ่งกิโลนะ เพราะว่าถ้ากินหมดโลนี้ก็ ไม่อ้วนก็ต้องอ้วน อร่อยมาก แตง อยากกินแน่นอน แล้วเผลอดูกลางคืนก็หิว น่ากินไหม น่ากินดีท่า กินเลยครับ กินต่อไม่รอนะ นี่แทนมื้อเย็นไปเลย อย่าลืมนะครับ ล้างให้เรียบร้อยทุกอย่างทำความสะอาด เพราะเราไม่รู้หรอกว่าสารเอ่อผักมันจะปลอดสารพิษหรือเปล่า จริงคำโบราณ แม่เคยสอนมาตลอดเลย กินอะไรห้ามพูดนะจะกลายเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเคี้ยวเสียงดังเป็นหมูอะไรเงี้ย ผมไม่รู้จริงเปล่านะ แต่ว่า ควรเชื่อไว้กินแล้วพูดที่เขาไม่ให้พูดเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะติดคอ เคี้ยวเสียงดังเพราะอะไรจะกลายเป็นหมูอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะผมถามว่าผมเชื่อไหมผมก็เชื่อนะ แต่เคี้ยวเสียงดังคือ มันทุเรศไง เสียมารยาท
Oh my god.
อืม ยั่วๆเลย หั่นแล้วแต่เป็นชิ้นใหญ่เหลือเกิน ต้องเคี้ยวให้ละเอียด ติดหนังยางไง แต่อร่อยครับอร่อยอร่อย อืม หนึ่งกิโล กว่าด้วย แวะซื้อก็ แซ่บ แซ่บนัวไม่รอแล้วนะ มันอยู่ที่สูตรน้ำยำนะครับ ว่าใครยำอร่อยอย่างเงี้ย ผมยำเอง นะ ให้แม่ช่วยด้วยนะครับพอรีบนะครับจะล้างผักอะไรเงี้ยก็เลยให้แม่ช่วย ทำนี้หน่อย อืม อร่อย อร่อย มองบนอย่างเดียว อร่อยครับทุกคนครับอร่อยมาก แต่มันชิ้นใหญ่เหรอหาชิ้นเล็กๆอะ เดี๋ยวรอบหน้า ว่าจะเอาอะไรดีก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ได้นะครับอยากให้ผมทำอะไรให้กินนะครับ รอบหน้านะครับอยากให้ผมทำอะไรให้กินนะครับก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำกินหรือจะให้ผมไป เที่ยวที่ไหนอยากให้ผมไปที่ไหนนะครับไปหากินอะไรที่อร่อยอร่อยนะครับแนะนำใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาร์คชิกะว่าวไปแน่นอนครับ ถ้าอยากให้ไปก็ คอมเมนต์มาเยอะๆครับ คอมเมนต์มาไปแน่นอน สถานที่ท่องเที่ยว ที่ไหนนะครับ อาหารตรงไหนอร่อย หรืออยากแนะนำให้ ให้ผมรู้จัก สิ่งที่ไหนที่ผมไม่เคยไปผมไปแน่นอนครับรับประกันครับ ช่วงนี้งานเยอะ นะครับไม่ค่อยว่างเพิ่งมาว่างวันนี้ครับ อร่อย <laughs> อร่อยจริงครับท่านผู้ชม จริงๆไม่เคย กินนะ จริงๆไม่เคยกินเยอะนะ แต่จริงๆก็กิน มันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวต่อไปสูตรน้ำยำใครอยากรู้นะฮะ ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะเม้นไว้บอก พอดีรีบนะครับก็ทำ นี่เลย อืม ยั่วๆจ้า ใครดูตอนคืนรับรองนะหิวแน่ อร่อย ขออนุญาตกินน้ำทีนะเผ็ด ยำนี้ใส่ปลาร้านะ อร่อย เผ็ดจริงเผ็ดจังนะครับ นี่พริกตัวนี้นะครับ พริกแห้ง โรยก็ได้ ไม่เผ็ดพริกไม่เผ็ดหวานกรอบ นี่ฮะ อ่าเลยด้วย มันเป็นพริก กินเหมือนปลากรอบอะ หอมหอมมันมันๆนะ เพิ่มรสชาติ ไปก่อนก็ได้ครับ แอดมินแอดมิน แอดมินนั่งดูด้วยกินด้วยข้างๆเรานะฮะ แอดมินบอกแซบนะครับแล้วก็ มิลิน มิลินดูอยู่ว้าว มันก็จะกรอบๆนะฮะ อืม อ่าใส่เลยมิลินใส่หูฟังเลย พอดีอัดคลิปนะฮะ มิลินบอกว่า <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย แอดมินกระดาษทิชชู่หน่อยครับ กระดาษทิชชู่ นะฝากทุกคนนะครับ อยากให้ไปที่ไหนนะครับอยากให้ พาให้มาร์คที่เขาว่า ไปกินเที่ยวที่ไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ กดไปแน่นอนครับ นี่ครับ เป็นยำสไบนาง นะครับใส่น้ำปลาร้า บางคนไม่ชอบกินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็เป็นน้ำยำธรรมดานะครับอันนี้ก็ใส่เป็นน้ำปลาร้า นะครับ ครับ ฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาร์คนะครับแล้วก็ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดด้วยครับ เพราะว่าหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่า คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับอะไรอย่างประมาณนั้นนะครับ วันนี้รีบนะครับ เลิกงานก็มาเลยนะครับเลิกงานก็แวะซื้อคงกับข้าวซื้อพวกนี้แหละมาทำคลิปนะครับแล้วก็มาถ่ายลงทีนี้ น้ำเนื้อไม่ได้อาบนะครับ ถ่ายคลิปก่อนหิวนะฮะ <laughs> ยั่วๆจ้า นะครับ กินไม่ไหวแล้วนะครับมันเผ็ดแล้วก็ มันเยอะมากนะครับ
แก้เผ็ดมาแล้ว
เอามีของแก้เผ็ดด้วยนะ นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ทุเรียนมากอร่อยจริงๆนะครับนี่ตบด้วยทุเรียนนะฮะ
Oh my god.
มันอร่อยอยู่แต่ว่า ผมเป็นคนไม่กินเยอะไง แต่นี่มันหนึ่งกิโลกว่าหนึ่งกิโลมาสองขีดนะ แอดมินซื้อหนึ่งกิโลสองขีดนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ มาทำ เมื่อเย็นนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ เราก็มาทำคลิป ทำคลิป นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายทุกคนไปเลยเอานี่ไปดู